ออกบ่ออกเฮาก็โอ้ยโอ้ยลองของลองเบิ่งกันตัวเนาะ <laughs> บ้านเฮามันก็หลายแม่นบ่ล่ะถ้ามันได้ผลอีหลีนี่ก็คือบ้านเฮานี่มันบ่อึดอยู่แล้วมันหลายอยู่แล้ว
Okay.
ผมก็งึดคือกันคันพ่อหมอเฮ็ดได้ผมก็งึดเลยล่ะ
แล้วที่เห็นมื้อนี้ล่ะ
ของแท้ของแท้บัด มาแล้วไหลรัวไหลรวงละ ไหลย่วยเลยไหลย่วยเลย เนี่ยผมว่าเอาโป๊กับลวดไปไว้เนี่ย
ไม่อย่าไม่ได้ตื่นกันจังว่า
ว่าซั่นว่า นี่ซั่นดอก
ครับกราบสวัสดี พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้กับพ่อหมอได้ลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์ได้มาเฮ็ดไว้ของเกษตรกรที่ทักเข้าไปในเพจนะครับบอกว่ามีปัญหาเรื่องยางตายหนึ่งนะครับน้ำยางบ่ไหลกรีดจังใดก็บ่ออกนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทรายเปลือกทรายนะครับบ่มีน้ำยางเลยแต่ว่าเฮายืนอยู่จุดใดบ้านใดอำเภอใดตำบลใดเฮาจะไปถามกับเจ้าของสวนเบิ่งนะครับมาพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับแนะนำตัวแน่อยู่บ้านใดซื้อหยังครับ
ผมชื่อธงชัยวงศ์ศรีแก้วครับอยู่บ้านม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬ
แม่นครับจังหวัด
นะครับ
Okay.
บึงกาฬ
ที่เดือนที่แล้วนี่ลูกศิษย์ได้ลงมาเฮ็ดไว้ให้แม่นบ่ครับนี่
ครับแม่นครับ
เพิ่นมาวานหรือเพิ่นมาป้าย
มาหว่านครับว่าหว่านปุ๋ยอย่างเดียว
วานอย่างเดียวนะครับบ่มีการป้ายบ่มีหยังกันบ่
แม่นครับ แม่นครับ
คือได้รู้จักเพจพ่อหมอ
กาเบิ่งในเฟซนะครับเบิ่งไปเบิ่งไปก็เลยไปเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดได้จริงบ่หรือบ่จริงผมก็อยากลองคือกัน
อยากลองคือกัน
ก็เลยว่าเอ้าลองก็บ่เสียหายดอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าคิดค่านั้นค่านี้เพิ่นก็ว่าเฮ็ดให้ฟรีลองเบิ่งออกบ่ออกเฮาก็โอ้ยโอ้ยลองของลองเบิ่งกันตัวเนาะ
ครับ
<laughs> บ้านเฮามันก็หลายแม่นบ่ล่ะถ้ามันได้ผลอีหลีนี่ก็คือบ้านเฮานี่มันบ่อึดอยู่แล้วมันหลายอยู่แล้ว
Okay.
เครื่องนึงคือมันตายมันบอกเลยบ่ครับ
ตายครับนี่ส่วนหน่อยนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่โซนนั่นก็หลาย
แล้วที่มีบริษัทใดมีเคยซื้อยาตัวใดมาแก้บ่เป็นพวกหน้าตายนี่
บ่ครับบ่เคยลองบ่เคยแต่สวนผู้อื่นนะครับที่ว่า เขาเจ้ามียามาป้ายมียามาทา
ครับผม
แล้วก็มีปุ๋ยมาหว่านคือกัน ก็ใช้ระยะเวลาคือกันล่ะแต่ว่ามาตามผลแล้วมันก็บ่ได้ผลคือเก่ามัน
มันบ่แย่มออกมาเลย
ออกมานิดๆหน่อยๆมันบ่พอสิไปหน้ามาหลังบ่พอสิได้
เอานะครับดวนตัว
มื้อนี้ก็ยังคิดอยู่ว่า50 50ว่า
แล้วอยู่นี่สวนของคุณพ่อนี่ใส่ปุ๋ยจักรอบ
ก็ต้นฝนกับปลายฝนนะครับ
สองรอบ
สองรอบ
ป้ายยาบ่สวนนี่
ป้ายครับบ่ป้ายบ่ได้บ่ได้ยาง
ป้าย
บ่ได้ยาง
คือมันบ่ออกเลยติ
มันออก ซ้ำเฮาอันย่างกายไปโอ้ยเมียนะครับ
กรีดสองต้นหยุดแล้วทั้งพี่
คัน แม่นครับ
ถ้าบ่ไป
บ่ไหลแล้วทางนั้น
นะครับ
คันพ่อหมอเฮ็ดได้ผมก็เงึดเลยล่ะ
เอานะครับ
ธรรมดา
เราจะมาเบิ่งกันภายใน1 เดือนเนาะ
ครับ
อ่ะต้นแรกเบิ่งต้นนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเค
นะครับ โอ้บ่เห็นคือเพิ่นว่าอีหลีต้นนี้ไหม
แม่นครับ
เห็นบ่เอาต้นแรกเขาจะเปิด
เฮาสิเอามองใดเอามองนี้เลย
แล้วแต่พอเลยเนาะ
บ่เคยแย้มนี่ล่ะ
นี่บ่ เอาหน้านี้เลย อ่ะลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิแย้มบ่นะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือปกติมันจะเป็นจังซี่บ่แย้มจังซี่บ่
มันคือจังเจาะตัวนี้นี่ธรรมดานี่มันสิเห็น
แต่ว่ามันกับ
แต่ว่า
เป็นตัวนี้บ่
มีด2มีด3ก็บ่แน่แต่ว่า
แต่นี่เขามาเปิดเบิ่งซื่อ
แม่น
รอบแรกนะครับไปนะครับไปเบิ่งต้นที่2นะครับต้นพี่เนาะ
ที่สอง
มานะครับเขามาเบิ่งกันว่า ขีดต่ำๆที่เพิ่นว่า มันสิมีให้แย้มบ่นะครับต้นที่2เพราะว่าเขาก็ไปเฮ็ดมาหลายแปลงนะครับบางแปลงก็4ต้น5ต้นนะครับ ที่มันบ่ไหล มันก็มีคือกันบ่แม่นว่าสิเอาหมดทุกต้นเด้เนาะพ่อ
ครับมันก็บ่ ปานนั่นล่ะ
พอได้ลักษณะ1 เดือนแม่นบ่
มันตาย ยางตายหนึ่ง
อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะคือจังใดก็พออธิบายเพิ่นนะแต่ก่อนมันสิบ่
แต่ก่อนนี่มันก็แทบสิบ่มีเลยแหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ามันมีอยู่นิดนิดน้อยๆก็ถือว่ามีมาอยู่
ถือว่ามันมีมาอยู่นะครับ ตัวนี้แม่นบ่
ก็ยังมีอยู่ยังถือว่าโอเคแล้ว
ถือว่าโอเคมาแล้วนะครับไปเบิ่งต้นที่3นะครับไปเลยทั้งใดล่ะ
เละตุ่มเปะนะครับ
<laughs>
เจาะหาจนเมื่อย
แต่ว่าเพิ่นก็เจาะหาเหมือนแล้วนะครับมันบ่มีแม่นบ่
เจาะหาแล้วล่ะ
เบิ่งส่วนสินะครับเบิ่งต้นที่3นะครับตัวนี้ เขาจะมาเบิ่งนะครับต้นที่3นี่คือต้นที่3นะ เอาอันนี้เป็นยังไงบ้างนี่
โอเคอยู่ตัวนี้
ฮะ
ถือว่าผ่านตัวนี้
ตัวที่มันเป็นนะครับมันจะคล้ายๆกับแก่นนะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นเนื้อไส้นี่นะครับมันเลิกบ่
เหลืออีกเลิกนึงแหละครับ
เลิกบ่เอาอันนี้คือคุยความจริงกัน
แต่ว่ามันกาบมันหนาอีหลีเพราะว่ายางมันเฒ่าเนาะ
ครับแม่บ่ถึงบ่เฒ่า ก็ถ้ามันเป็นแล้วเปลือกมันจะหนานี่นะครับก็คือพูดถึงเป็นหยังผมถึงบอกว่าพ่อเปิดเข้าไปอีกแน่นะครับบ่แม่นว่าผมจีบังคับให้มันเห็นเลยนะ <laughs> ก็คือจริงๆอยากให้เห็นแหละเพราะว่าถ้ามันถึงแก่นอ่ะบ่เห็นโอเคนั่นคือบ่ได้แต่ว่ามันถ้ามันบ่ทันได้ถึง มันถึงแก่ท่ออันนี้พ่อกรีดถึงแก่นไปรอบที่เห็นนี่
บ่ทันถึงครับแต่ว่าเหลือหอดกาบอันนั้นแล้วล่ะ
ฮอดเหยื่อแหละฮอดทอแม่นบ่นี่
แม่นฮอดทอแล้ว
นะครับนี่คือต้นที่3นะครับไปเบิ่งต้นที่4กันต่อนะครับฟังได้นี่ดิ
เมียผมว่าเอาโป๊กับลวดไปไว้
ไม่อย่าบ่ มันได้ตื่นกันยังวะ
ท่านเห็นผมก็จะค่อยเอาไปหอยเอา
บ่จะไปญาติอย่าไปญาติบ่ได้ประดัน อ่ะนะครับเบิ่งได้บ่งี้บ่
ไหลย่วยเลยไหลย่วยเลย
อ่ะนะครับต้นที่4จะเห็นประมาณนี้เนาะเป็นไงอันก็ถึงแน่บ่ถึงแน่แม่นบ่ครับ
ครับถึงแน่บ่ถึงแน่แต่ว่าถือว่าต้นนี้นี่ผ่านโอเคเลย
บ่เป็นหยัง นะครับไปเบิ่งต้นที่5กันต่อ
งาม น้ำยางไหลแบบผู้มาเห็นเสียดายเลยล่ะ
นะครับ ไม่เห็นเสียดายนะครับ อ่ะต้นที่5นะครับเป็นหม่องใดเนาะพอ
เอามองนี่เก่ามันนี่บ่มองมันเคยตายนี่บ่
จักแล้ว
มันเกิดมาฮอดนี่มันตายเด้นี่
มันฮอดนี่มันตายมันบ่
เพราะว่าแขนโปกับลวดกับอันลวดกับลีดยังอยู่
เลือดกระลินยังอยู่
มันบ่มีแต่โปซื่อๆเขาย้ายหนีมันบ่ออกหลาย
เอาสัตว์จัด ต่อจากมองตาย
เอา ต่อจากของตายนี่แหละล่องคลองมันก็ดู
อ่ะต้นนี้แต่ก่อนมันเป็นยังไง แต่ก่อนหน้านี่
แต่ก่อนหน้านี่ก็จนได้เศร้าขีดแล้วครับนี่ ที่แรกก็ไปเอาทั้งเทิงมามันก็ไหลแหละ พอมาฮอดนี่ก็เศร้าบ่มีน้ำยางแหละจนได้เอาโปนี้
แล้วที่เห็นมื้อนี้ล่ะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วครับดีแล้วสุดยอดเลยนี่
ฮะ
ได้โปมาเขียนได้นี่จักหน่อย
เอา นี่นะครับนี่คือต้นที่5นะครับเริ่มจะยิ้มได้ไหม
ครับโอเคแล้วหูจักว่า
ยิ้มได้ไหม เห็นต้นแรกมิดซีรีส์นะครับ
เห็นต้นที่แรกอ้าว
งงเลยว่าสัน
มันแมนบ่น้อบานนี่ว่าซั่น
มันตัวกันหมดที
ครับ
นี่นะครับอ่ะคือต้นที่5นะต้นที่5นะครับไปเราไปดูต้นที่6กันนะครับฝั่งนี้ อ่ะนี่แหละครับ ต้นที่6จอบอ้อมทิศอ้อมแดนแล้วนะครับมันก็มีแต่เปลือกแตกนะครับฟังนี่ก็แตกนะครับ
เอาต่อจากของเก่านี่ละ ต่อจากของเก่านี่ละลงมา
ครับผมอ่ะเอาเลยพ่อ
เห็นผลบ่เห็นผลกันโลกันครับ
แมน ห้อยเสือห้อยเสือใส่ละปัวปะนี่
โอ้น้ำยางเด่นเส้นหน้า
ของแท้ของแท้บัด มาแล้วไหลรัวไหลรวงแล้ว ต้องคือแล้ว
นะครับต้นที่ 6นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันหยดได้เยอะขนาดไหนถ้าเรากรีดเสร็จเนาะไปดูต้นที่7ต่อนะครับนี่นะครับติดกันเลย เพิ่นบอกว่ากรีดทั้งใต้มันบ่มีจังเทียนบ่
แม่นครับทั้งไต่นี่บ่มีแต่ว่าขึ้นสูงขึ้นสูงไปเรื่อยแล้วครับจังค่อยมีน้ำยาง
ขึ้นสูงไปเรื่อยจึงมีน้ำยางเพิ่นก็เลยอยากลองทั้งใต้
แต่ว่าอยาก
นะครับ
ลองทั้งไต่
เอาฟังนี่พ่อนะครับเอานะครับต้นที่7นะครับต้นนี้
เอาลอง
อ่ะนี่นะครับนี่เป็นต้นที่7ต้นนี้นะครับคือลักษณะอ่ะพ่อ
แม่นต้นที่ 7ต้นนี้นี่บ่คิดว่ามันสิออกหรอกครับ
อธิบาย ฮะ
มันเปียกหนา ขีดไปขีดมามันมีน้ำยาง
บ่คิดว่ามันสิออก
โอเคเลยคันขีดฮอด ได้แล้วมีน้ำยางมาอยู่
แต่ว่าโอเคนะครับอ้าวไปดูต้นที่เท่าไหร่ที่8บ่ เอานะครับนี่ต้นที่8
โอเค
นะครับประมาณนี้นะครับ
บาทนี่
เป็นยังไง
ได้เรื่องได้เรื่อง โอเคเลย ผ่านถือว่าผ่าน สุดยอดเลยสุดยอดเลย ขนาดเก่าถือว่าออกคือครับซ้ำนี่ ตามธรรมดาเฮาไปฉีดห้อยเก่านี่มันสิบ่อยากออกจังซี่เด้
บ่อยากออกจังซี่เลย
แม่น
ไปเบิ่งต้นที่เก้ากันตัวนะครับต้นนี้นะครับใหญ่มาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับเป็นต้นที่เก้า จากแล้ว
ต่อจากของเก่าหม่องเพิ่นบ่ไหลนี่บ่
เอา
นี่บ่
<laughs> มันคือหอดแก่นแล้วบางที
เอาเลยแล้ว
เอา
ก็เอาจนฮอดแก่นซ้ำจังซี่ล่ะ
อยากเห็นนี่บ่
อย่างเว้ยเอาจน ห่วยมันบ่ออกแล้วก็หนีเข้าแน่เข้าแล้ว
มันเกิดขีดนี่มันปูดขึ้นมานี่นะครับอันนี้ก็คือต้นที่เก้า
แม่นครับ
เห็นบ่
เอาหอยโป้ยเราได้ในทาเราได้ในลวด เอาลองมึงดูได้จักยศในมือ
เอานะครับอันนี้คือต้นที่9นะครับไปเราจะไปดูต้นที่10
โอเค
นะครับต้นสุดท้าย
ต้นสุดท้าย
การที่ทำนะครับ
อ่ะเทียหัน
ต้นที่10
นี่ละมอง
มองไหน
เอานี่ละ
มองอยากพิสูจน์มองเก้าอีกแล้ว
แม่นครับแผลเก่านี่ละ
ถ้ามันดีก็คือออก
แม่นครับถ้าของดีถ้าของดี นี่ละต้องออกแผลนี่ต้องออก
หาของดีกันหาของดีกัน เอาจัดไป เอานะครับนี่คือต้นที่10นะครับ จากปกติมันมีบ่ต้นสุดท้ายเนี่ย
มันก็บ่มีซะเลยล่ะ
บ่มีซะเลย
ว่าแม่นครับ มันสิบ่ยุ่มบ่แย้มเลยล่ะตามธรรมดาก็ได้แต่ก่อนนี่มันสิบ่มีมาเลย
โอ้แต่ก่อนบ่มีมากสิเลย
แม่นครับ
ถ้าสมมุติว่า ได้ใส่ของพ่อหมอ ตามฤดูกาลที่เคยใส่ปุ๋ยทั่วไปนี่ 6-7 เดือนนี่ที่เอามาใส่แม่นบ่
แม่น
คิดว่ามันสิโอเคบ่
ถ้าคันเป็นลักษณะจังซี่นี่ผมว่านี่ใส่นี่คือสิโอเคอยู่
เพราะจากพุกลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้จักเดือน
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะครับก็ยังเห็นประมาณนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ดครบทั้งหมด10ต้นแล้ว
แม่น
นะครับเนาะจากปกติคิดว่าจังใดก็คิดว่าจะได้ขึ้นบ่ได้
คิดว่า50-50แล้วครับเพราะว่ามันบ่ไหลซะเลยเด้ปกติธรรมดาเฮา
มื้อนี้ที่เฮ็ด10ต้นนะครับถ้าเป็น 100% นี่ให้จักเปอร์เซ็นต์ตรงๆเลยครับ
เอาประมาณเอาให้สัก70ซะครับตอนนี้
ให้จัก 70นะครับตอนนี้เนาะ
70% ก่อน ถือว่าดีหลายครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่มันบ่ได้เลยเด้ถ้าเฮาใส่สมมติว่าเฮาใส่ไปเรื่อยๆนี่ปีนึงใส่จัก2เที่ย3เที่ยถ้ามันเห็นผลจังซี่ผมก็ถือว่าหวยบ่ได้ปลูกไม้ก็ดีเลยเนาะหวยบ่ได้ปลูกไม้ก็ดีเลยเนาะตั้งหลายปีก็ได้กรีดเนาะ
เนาะเอาแต่แกคุยกับคุณพ่อได้ก่อนแนะนำตัวอีกเทื่อนึงดูอยู่บ้านใดตำบลใด
ครับอยู่บ้านม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนี่นะครับชื่อธงชัยวงศรีแก้วอันชื่อเหรียญชื่อว่าแอมาถามอยู่น้ำบ้านเฮานี่ก็ฮู้จัก
ถามบ้านเฮาก็รู้จัก
แม่นครับแต่ว่าก็
เบอร์โทรเบอร์ใด
090-288-2910 ครับถ้าผู้ใดสนใจในเขตนี้ก็มาเบิ่งนำกันก็ได้ ว่ามันอยู่หม่องใดแต่ว่าก็มีผู้สอบถามมาหลายคนอยู่ว่ามันเป็นจังใดสอบถามมาเดี๋ยวให้เขาลองก่อนซั่นดอกว่า
<laughs> เอาได้ลองได้เห็นกับตาแล้วบอกว่าได้ว่าเป็นจังไดว่าพ่อหมอมาอีหลีบ่ได้เสียเงินเสียทองบ่
ลองก่อน แม่นครับมาอีหลีบ่ตัวอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ค่าใช้จ่ายนี่เพิ่นก็บ่ได้คิดว่าจังได เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็มาฮอดสวนพี่ละทั้งๆที่เฮาบ่ฮู้จักกัน
ครับผม <laughs> สุดท้ายแล้วนะก็คือฝากนะครับ ผู้ที่นะครับมีปัญหาในเรื่องยางตายหนึ่งน้ำยางไหลหน่อยน้ำยางบ่ไหล
Okay.
ผู้ใดมีปัญหาเหล่านี้ให้ติดตามนะครับในเพจพ่อหมอหรือว่าทักไปหาพ่อหมอได้ในเพจเลยนะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube นะครับมันจะเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็ฝากซื้อที่อยู่ไว้ถ้าผู้ใดอยากให้ไปเฮ็ด
แม่น
แต่ว่าก็ต้องรอตามคิวนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคุณพ่อเนาะที่มาเฮ็ดได้ทักเข้าไปในเพจแล้วก็เฮ็ดแปลง เป็นตัวอย่างที่ให้เกษตรกรท่านอื่นเบิ่งว่ามันได้หรือบ่ได้นะครับเฮาก็ติดตามเพจกันเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับผม